อันนี้ To Be Shop นะคะ เรามากับใครบ้าง มากับครูวาดแล้วก็น้องแอมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องแอมมีข่าวอะไรมาบอกนะคะครูวาด
เอาอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรคะลูก
ก็คือ น้องแอมจะมาอุดหนุนช็อป
ใช่ค่ะ ก็คือน้องแอมนะคะ อยากจะน้องแอมก็เป็นสมาชิกในชมรม To Be Number One โรงเรียนชันวันพิทยาคมนะคะน้องแอมก็อยากจะสนับสนุนทางชมรมโดยการมาซื้อเสื้อช็อปเสื้อ To Be ในร้าน To Be Shop
อันนี้นะคะ เป็นเสื้อที่พี่แอมมอบให้ใช่ไหมคะ และทีนี้ อยากให้ทุกคนขอบคุณพี่แอมด้วยเป็นคำอะไรดีขอบคุณพี่แอมหน่อย ว้าว ขอบคุณพี่แอมนะคะที่อุดหนุนเสื้อที่ทูชูวีช็อปแล้วก็มอบเสื้อนี้ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็มอบให้ครูวาดด้วยนะคะ
เราอยากจะสนับสนุนชมรม To Be Number One นะคะ เด็กดีเด็กเก่งค่ะ อยากจะสนับสนุนเด็กที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เด็กเก่งเด็กดี To Be Number One ทุกๆคนนะคะ
ว้าขอบคุณค่ะ